Hotline Thailand.
ทำดีมีคนรู้วันนี้เราไปชมกิจกรรมของนักศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครองรุ่นที่ 1 กับการดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกันค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมพสกนิกรในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศทรงมีพระราชประสงค์ที่จะให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขจึงทำให้เกิดโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาภายในบริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานอันเป็นเขตพระราชฐานที่ประทับซึ่งมุ่งเน้นการดำเนินงานโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าราชการผู้รับใช้แผ่นดินตลอดจนนักบริหารทั้งภาครัฐและเอกชนควรมีส่วนร่วมในการน้อมนำแนวพระราชดำริและขับเคลื่อนโครงการไปสู่ความสำเร็จตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันจะเป็นการสร้างการพัฒนาอย่างยั่งยืนเช่นเดียวกับกลุ่มผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครองตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกว่า 160 คน อาทิ ดร.ธีรชัยวุฒิธรรมอดีตรองผู้ว่ากทม.นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระที่ปรึกษาประจำกรรมาธิการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎร คุณไพฑูรย์หิรัญประดิษฐ์รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์คุณบังอรวิลาวัลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์กรรมการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยคุณพรชัยจุฑามาศรองผู้อำนวยการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณเล็งเห็นถึงความสำคัญของแนวทางพระราชดำริซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้นำที่มีความมุ่งมั่นที่จะร่วมกันพัฒนาและสานต่อโครงการในพระราชดำริให้ดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง โดยผู้นำเหล่านี้ได้ศึกษาดูงานโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการตลอดจนวิธีการดำเนินงานอันจะนำไปสู่การผลักดันให้โครงการดังกล่าวเป็นต้นแบบให้ภาครัฐและเอกชนรวมทั้งประชาชนทั่วไปสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ท้องถิ่นและประเทศชาติโดยส่วนรวมต่อไปอาทิโครงการโรงโคนมสวนจิตรลดา โครงการน้ำผลไม้สวนจิตรลดา โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โครงการเพาะเลี้ยงและแปรรูปสาหร่ายเกลียวทอง การส่งเสริมความรู้เรื่องกระดาษสาเพื่อสร้างอาชีพให้ประชาชน การทำนาข้าวทดลอง การเพาะเลี้ยงและแปรรูปเห็ด และโครงการทำแท่งเชื้อเพลิงจากแกลบเป็นต้นค่ะ
โครงการของพระองค์ท่านนั้นมีมากกว่า 4,000 โครงการนะครับ โครงการทั้งหมดนั้นก็อยู่ตามภูมิภาคทุกๆจังหวัดของประเทศไทย จึงเปิดหลักสูตรนี้ขึ้นเพื่อต้องการเชิญชวน แล้วก็ให้ท่านผู้นำ ระดับท้องถิ่นนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการเข้าศึกษาหลักสูตรนี้
ทำดีมีคนรู้
Hotline Thailand.
มาต่อกันที่ช่วงทำดีมีคนรู้นะคะ วันนี้เราจะไปชมกิจกรรมของนักศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครองรุ่นที่ 1 ร่วมศึกษาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ
แดนสยามแห่งนี้
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิต การดำรงอยู่ และการปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและในการบริหาร โครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากพระปรีชาสามารถในศาสตร์ต่างๆ เช่น โครงการเกี่ยวกับดิน น้ำ ป่า และวิศวกรรม โดยการดำเนินงานของโครงการดังกล่าว จะมีหน่วยงานพิเศษของทางราชการเป็นตัวกลางในการประสานงาน คือสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร.ล่าสุดกลุ่มผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครองตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกว่า 160 คน ทั้งนักบริหารภาครัฐและเอกชน ได้เข้าร่วมฟังการบรรยายบทบาทและหน้าที่ของมูลนิธิชัยพัฒนา และสำนักงานกปร.รวมทั้งโครงการต่างๆที่อยู่ในความรับผิดชอบดูแล โดยมีนายสุวัฒน์เทพอารักษ์ เลขาธิการกปร.ให้การต้อนรับ และบรรยายเกี่ยวกับภารกิจของกปร.เพื่อให้ผู้เข้ารับการศึกษามีความตระหนักในความสำคัญของการให้การสนับสนุน การดำเนินโครงการตามแนวพระราชดำริ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตนำไปสู่การพัฒนาท้องถิ่นต่อไป
นักศึกษารุ่นนี้ก็เป็นนักศึกษาที่มีประสบการณ์ในการทำงานในแต่ละด้านและหลายด้านมารวมกัน เพราะฉะนั้นท่านที่ได้เข้ามาดูงานโดยเฉพาะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆแล้วเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าท่านจะสามารถนำไปเผยแพร่ แล้วก็ขยายผลต่อยอดไปให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ท่านได้ดูแลอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นได้
นอกจากนี้ผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครองตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ 1 ยังได้มีการประชุมเลือกประธานรุ่น เพื่อเป็นแกนนำในการดำเนินกิจกรรม และประสานการเผยแพร่แนวทางการดำเนินงาน และสัมฤทธิ์ผลของโครงการตามพระราชดำริ รวมทั้งต่อยอดองค์ความรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ แนวพระราชดำริ และการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริระหว่างผู้เข้าศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เราจะยึด ปรัชญาของพระองค์ท่านคือต้องเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ในรุ่นเพื่อที่จะ ผนึกกำลังกันออกไปทำงานเพื่อสนองสังคมแล้วก็จะทำประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ทำดีมีคนรู้
Hotline Thailand.
ทำดีมีคนรู้ในวันนี้เรายังเกาะติดกลุ่มผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครองตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรุ่นที่ 1 ทั้งนักบริหารภาครัฐและเอกชนกว่า 160 คน อาทิสมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดยังคงมุ่งมั่นศึกษาเรียนรู้กันอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวพระราชดำริในการร่วมกันพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนค่ะโดยวันนี้กลุ่มผู้ศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินได้เข้ารับฟังบรรยายและเสวนาเกี่ยวกับการดำเนินงานตามโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริโดยได้รับเกียรติจากดร.รอยนจิตดอนผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรองค์การมหาชนให้เกียรติมาบรรยายในหัวข้อแนวพระราชดำริเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำณศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรตามพระราชดำริเป็นโครงการที่เริ่มทำการศึกษาและวางโครงการขึ้นตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อจากนั้นจึงพิจารณาดำเนินการก่อสร้างให้สอดคล้องเพิ่มเติมนอกเหนือจากแผนงานพัฒนาหลักของแต่ละหน่วยราชการที่กำหนดไว้ตามความเหมาะสมเพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อนให้กับประชาชนจากการขาดแคลนน้ำพร้อมเรียนรู้แนวทางที่ถูกต้องในการใช้น้ำเพื่อการเกษตรอย่างเป็นระบบ
คนไทยทำได้ คนไทยใจมีปี
กลุ่มนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มผู้นำของประเทศกลุ่มหนึ่งที่สำคัญนะฮะ จำเป็นต้อง ผลักดัน ให้ประเทศไทยก้าวข้ามจากประเทศกำลังพัฒนาไปสู่ประเทศพัฒนาแล้วได้ เพราะเราหยุดอยู่นิ่งมาเป็น10 ปีแล้ว นะฮะเราข้ามไม่สำเร็จ เพราะเราเปลี่ยนวิธีทำงานไม่สำเร็จ เราเปลี่ยนวิธีคิดไม่สำเร็จ เรากลัวที่จะคิดเอง เรากลัวที่จะทำเอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง คิดทรงทำให้เรามาตลอด ถึงวันนี้เนี่ย เราต้องนำเอาแนวพระราชดำริออกมาคิดต่อทำต่อกันให้สำเร็จครับ แล้วก็ก้าวข้ามจุดนี้ไปได้
ทำดีมีคนรู้
Hotline Thailand.
และช่วงนี้เรามาติดตามความเคลื่อนไหวในวงการกีฬาในช่วง Sport Hotline ค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย Sport Hotline วันนี้เราไปชมบรรยากาศการแข่งขันกีฬาสามัคคีรวมพลังสมพ1ของนักศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครองตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ 1 ณ สนามศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นค่ะ ในช่วงแรกนักศึกษาสมพ1เข้ารับฟังคำบรรยายและการสาธิตการออกกำลังกายจากรองศาสตราจารย์เจริญกระบวนรัตน์อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาบรรยายและสาธิตเรื่องการออกกำลังกายอย่างพอเพียง โดยการนำเชือกซึ่งทำมาจากหนังยางเป็นวัสดุพื้นบ้านที่หาได้ง่ายนำมาใช้เป็นอุปกรณ์เพื่อใช้ในการออกกำลังกาย ซึ่งการออกกำลังกายแบบนี้นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อบุคคลทั่วไปสำหรับการนำไปใช้ในการออกกำลังกายในชีวิตประจำวัน ท่านใดที่สนใจลองนำไปทดลองใช้ในการออกกำลังกายเป็นประจำก็ได้นะคะ ต่อจากนั้นมีการแข่งขันแชร์บอลของผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินฝ่ายหญิง ก็ร่วมแข่งขันกันด้วยความสนุกสนานสามัคคีกลมเกลียวกันเป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ สำหรับไฮไลท์ในครั้งนี้เป็นการแข่งขันระหว่างทีมฟุตบอล VIP นำทีมโดยบิ๊กแป๊ะธีรชัยวุฒิธรรม ประธานพัฒนาฟุตบอลไทย ลงฟาดแข่งกับทีมรวมดาราตลกนำโดยคุณเป็ดเชิญยิ้ม นอกจากนี้ก็ยังมีปังประกาศสิทธิ์โบสุวรรณ เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน ก็มาร่วมสร้างสีสันในงานด้วย การแข่งขันในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลเอกจรัญกุลวณิชมาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างนักศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินสมพ1ของกลุ่มต่างๆ ที่เข้ารับการศึกษาอาทิ กลุ่มคลุ้งกระเบน ห้วยฮ้องไคร้ภูพาน เขาหินซ้อน ห้วยทรายและกลุ่มพิกุลทองเป็นต้น ส่วนผลแพ้ชนะเป็นเช่นไรไม่สำคัญ เท่ากับการสานสัมพันธ์อันดียิ่ง ของกลุ่มผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน กับเหล่าดารานักแสดงค่ะ
Hotline Thailand.
ผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครองตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรุ่นที่ 1 ทั้งนักบริหารภาครัฐและเอกชนกว่า 160 คน ซึ่งล้วนแต่เป็นบุคคลสำคัญในการผลักดันโครงการตามแนวพระราชดำริให้มีการต่อยอดขยายผลไปสู่ชุมชนในท้องถิ่นล่าสุดได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรองปลัดกระทรวงมหาดไทย มาบรรยายในหัวข้อบทบาทขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น กับการสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ให้แก่กลุ่มผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในโครงการและวิธีการดำเนินงาน รวมทั้งมีส่วนร่วมสนับสนุนโครงการตามแนวพระราชดำริอันจะนำไปสู่การเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่นต่อไป
กระผมมีความเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่าภายใต้กรอบความคิดของท่านบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่าน ที่ได้ช่วยกันน้อมนำหลักคิดในเรื่องของจริยธรรมสังคม เรื่องความสัตย์ซื่อสุจริตเรื่องความ พอเพียงซึ่งเป็นฐานของการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองไทย มาช้านานแล้วต้องช่วยกันทุกภาคส่วนครับเพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง ทั้งทางด้านความคิดและการกระทำ
ส่วนทางด้านพลเอกฉัตรชัยธรรมรักษาผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกก็ได้ให้เกียรติมาบรรยายการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทโดยมุ่งเน้นไปที่ความเพียรวิริยะอุตสาหะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงงานให้กับพสกนิกรได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยไม่ทรงห่วงถึงความเหน็ดเหนื่อยในการเข้าไปยังสถานที่ทุรกันดารทั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้ารับฟังบรรยายได้รับรู้เรื่องราวต่างๆพร้อมกับนำแนวทางโครงการพระราชดำริถ่ายทอดไปยังชุมชนในท้องถิ่นเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนต่อไป
พระบาทอยู่หัวทรงเน้นตลอดเวลาก็คือ ให้มีการให้กัน ให้ความรักให้ความปรารถนาดี ให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือ ให้เงินให้ทองการสนับสนุนให้เลือดเนื้อบ้านเมือง ที่สำคัญคือ ทรงเน้นเรื่องความสามัคคี ท่านรับสั่งตลอดพระชนชีพเรื่องความสามัคคี ถ้าคนไทยทำตามผมว่าประเทศไทยนะครับ เจริญก้าวหน้าไม่ทราบไปถึงไหนก็ไม่รู้
ทำดีมีคนรู้สนับสนุนโดย
Hotline Thailand.
และช่วงนี้ได้เวลาไปติดตามกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนทำความดีในช่วงทำดีมีคนรู้ค่ะ
ทำดีมีคนรู้สนับสนุนโดย
ทำดีมีคนรู้วันนี้เป็นกิจกรรมกลุ่มผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครองตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรุ่นที่ 1 ที่มีทั้งนักบริหารภาครัฐและเอกชนกว่า 160 คน ที่ล้วนแต่เป็นบุคคลสำคัญในการผลักดันโครงการตามแนวพระราชดำริ ให้มีการต่อยอดขยายผลไปสู่ชุมชนในท้องถิ่น โดยการเก็บเกี่ยวประสบการณ์และรับฟังบรรยายจากผู้เชี่ยวชาญค่ะโดยในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากดร.วัชระมงคลเบญจธนฉัตรประธานกรรมการบริษัทบาทรูมดีไซน์จำกัดมาบรรยายในหัวข้อ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับการบริหารองค์การ ที่ได้นำแนวคิดนี้มาบริหารจัดการในองค์กรจนประสบความสำเร็จ ให้แก่กลุ่มผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน เพื่อให้ผู้ที่ผ่านการศึกษาได้เป็นกำลังสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนเครือข่ายองค์กรทางภาครัฐและเอกชน ในการขับเคลื่อนโครงการตามแนวพระราชดำริทุกประเภท
เรื่องคนต้องสมดุล เราต้องสร้างทั้งคนเก่งและคนดี และคนดีเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยพระราชทาน3ความหมายคือซื่อสัตย์อดทนและแบ่งปันนะครับและไม่พอคือเป้าหมาย นะครับคือต้องตั้งไว้คือความสุของค์กรแห่งความสุขคือคำว่าประโยชน์สุข
นอกจากนี้ศาสตราจารย์พิเศษจรัญ ภักดีธนากุลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นักนิติศาสตร์ชาวไทย ก็ได้ให้เกียรติมาบรรยายในหัวข้อ กฎหมายและระบบงานยุติธรรมเพื่อประโยชน์สุขมหาชนชาวสยาม เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่กลุ่มผู้เข้าศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน ผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครอง ได้เรียนรู้หลักของกฎหมาย ระบบงานยุติธรรม ในการนำไปบริหารองค์กรทางภาครัฐและเอกชนได้อย่างเที่ยงตรง
เราก็อยากจะชวนกันตามหารอยทางเส้นทางสาย กฎหมายและงานยุติธรรมว่าระบบกฎหมายและระบบงานยุติธรรมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ ทำหน้าที่ อำนวยความถูกต้องเป็นธรรมเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมส่วนรวม
Hotline Thailand.